ในเรื่องลิเกครับพี่น้อง มาแล้วครับน้องเบลมาจากบ้านสามบ่อเฮ้ยขอบคุณครับเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดครับ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้โหนี่ครับพี่น้องเห็นพระแล้วดีใจกันใหญ่เลยครับ
ยังไงเลยโยม เห็นพระเห็นเจ้าแทนที่จะยกมือไหว้นั่งขำกันซะแล้วพระไม่ใช่ตลก ดีใจวันนี้ก็ได้มาวัดบุญสัมพันธ์ชื่นใจ เห็นเขาบอกเข้าหน้าวัดไม่ได้ ให้เข้าตรงโรงเรียน เราก็เชื่อเขาเปิดกระจกมารปภจำได้เฮ้ยลิเกน้องเบลน้องเบลเฮ้ยดูแลหนูไอ้บอเลยบอบอกเพื่อนคนที่สองที่รออยู่อะเออรถลิเกนะทะเบียนนี้ทะเบียนนี้ขับไปแล้วนะ ไปวอไป พอไปเจอคนที่สองเปิดกระจกอ้าวน้องเบล เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกให้บอบอส่งให้คนที่สามไอคนที่สามบอส่งให้คนที่สี่นู่นไอเบลจอดแม่งโรงเรียนเลยกว่าจะเดินถึงโรงลิเก เดี๋ยวค่อยคุยกันโยม เดี๋ยวทำวัดก่อน
เฮ้ย เอาแล้วครับ เฮ้ยอื้อว้าว
นะโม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 นะมันโก้จริง ๆ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งใจและไกลตื่นตอนเช้าคว้ามอเตอร์ไซค์บิดพลิกไม่สะใจโอ้โหยามาฮ่าซื้อมารุ่นใหม่แล้วเอามาใส่ไว้ที่ตะแกรงหน้ามาคนเดียวมันเสียวราเลยชวนชีมาถือหิ้วปิ่นโต
ว้าว
ฉันข้าวเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วก็ใช้ข้าวเพลซื้อมามาไว้กินตอนเย็นตกดึกใช้เนนซื้อเย็นตาโฟนะโมตัสสะ
เฮ้ย
ภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาพาหุงโต
มาแล้วครับ
ภะวะโตสัพพมังคลาให้เธอเป็นแม่ยกยกใจเลย
โอ้
โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันไอ้ใครถูกสะกดมนตราเตมาโดนใจ
ย
และเธอจะรับได้ไหม
อาหนูระวัง
ให้เธอมาเป็นแม่ยก
โอ้
ยกใจ
ย
เลยโอ้แม่คุณ
เสียงเลย
ไม่เอาไม่ไม่หรอก
เดี๋ยวมึงเป็นใครอะ
มันยังไม่ถึงท่านี้เลยต้องท่านี้ก่อน
อะไร บ้ามันนู่นไปเอานู่นก่อน
ขอให้ให้ให้
อ๋อ โอ้ยมีน้ำใจ อุ้ยนี่ พี่เขานึกยังไงสั่งพวงหลีดให้อะ
เฮ้ยหลวงพ่อ
อะไร
ตังค์นี่นี่นี่
ไม่รู้ ใครครับ นี่ไป
ขอบคุณครับ โอ้หลวงพ่อมาแล้วนะเห็นไหมหน้าเต็มเลย
ขอบคุณครับ อุ้ยขอบคุณครับ ได้ได้แล้วได้แล้วขอบคุณครับได้ได้ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ อ่า อ่าถ่ายยิ้มยิ้มแป๊บซี่แป๊บซี่แป๊บซี่อ่าอ่าอ่ายิ้มหน่อยแป๊บซี่เฮ้เชื่อด้วย ขอบคุณครับ โอ้ยชื่นใจครับ ขอบคุณครับ ฝั่งโน้นมีลิเกคณะไหนครับอ๋อสอยดาว นอนแล้วครับ นอนน้อยแต่นอนนะ ขอบคุณพี่พัทยาโปรด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับอ๋อรู้แล้ว
ไม่เกี่ยวกับเรา
คุณนึกว่าคุยกับกูนี่
เขาหาเงินทำบุญหลวงพ่อเนี่ยโถ
ครับ
เนี่ยแล้วเหลืออีกหลายคืนอีกสองคืน
อืมของแท้
เออ
ทำเหม็นนี่ของแท้
ที่นี่เขาสดอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ชื่นใจชื่นใจ
ขอบคุณครับหลวงพ่อมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
เอ้ย นี่นี่เร็วๆเข้า เดี๋ยวรีบเล่นไว้ยรีบเลิก
ทำไมอะ
ต้องไปดูดงต่อดิ
โอ้โห ไปทุดงที่ไหนเนี่ย
อะไรอะพัทยาที่เขาเรียกอะไร street street อะไรอะ
Walking Street
เอ้ย walking street นั่นแหละจะไปที่นั่น
ไปทำอะไรเนี่ยที่ดงทุดงที่นั่นอะ
เป็นรูดเสาชอบ
เออเอาเอา
จะไปหาเมียด้วย
เอ้าเมียก็ไปเดินเล่นเหรอ
เมียไปทำงานอยู่ที่นั่น เขาว่ามันไปเปิดคงเปิดขวดเลยนี่แหละ
ใช่ใช่ครับ
ขอบคุณครับ โอ้ยน่ารักจังเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณป้าอันด้วยนะครับชื่นใจชื่นใจจ้า ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับอ่าอยู่ที่นี่อีกสองคืนนะ ยังไงขยักไว้ให้สองวันที่เหลือบ้าง
ใช่เดี๋ยวสองวันนั้นนั่งเหงาเลยนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์มาลูกมา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเคขอเวลาสักครู่นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ลูกเอามารวมกันเลยลูกจะได้ชมการแสดงกันต่อขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมโชคดีครับ ขอบคุณครับวันนี้ได้รางวัลดีเนาะพวกเราคืนเนี้ย
ขอบคุณครับ อะไรอะ
ได้รางวัลกันดีจังเลยเนาะ
คนที่นี่ก็ใจดี
เออรางวัลดีแบบนี้กะหรี่ไม่เหงาแล้ว
เฮ้ย
กะหรี่พับไงชอบกินอ้าวขำอีกขอบคุณครับ ได้จ้าอายิ้มขอบคุณครับอะไรนะใกล้ๆหน่อย
ขอบคุณครับ
มามามา
หาตังค์ไปเปิดห้อง เดี๋ยวคืนนี้ต้องเปิดห้องพัก
อะ มามาใกล้ๆหน่อยมาไม่เมียผมมามา
ขอบคุณครับ อะไร
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอออะ ขอบคุณครับ น้องเบลรับรางวัลด้วยครับ
ขอบคุณครับชื่นใจชื่นใจ ขอบคุณครับ มาพรุ่งนี้มาไหมครับ มาสามวันเลยนะ อยู่ที่นี่จ้าบ้านอยู่ไหนเนี่ย เขาตะโลอยู่กับใครจ๊ะ อยู่กับใคร
หลวงพ่อ
โสดพระก็เช่นกัน
ถามเมียหรือยัง
หลวงพ่อเอางี้ไหมเดี๋ยว
ถามมันมันก็ไม่ให้ไปอะสิ
เออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะขอมือ เอ้าแล้วฉันจะเอาที่ไหนล้างก้นล่ะมันมาขอมือกูเฉยเนี่ยพี่เอสขอจับมือ ได้ โอ้ขอบคุณครับเออรู้แล้ว
ไม่เกี่ยวกับเรา
จะไปรู้ไหมล่ะคิดว่าบอกกู
หลวงพ่อนี่นะ หาเรื่องจริงเลย
หยอกหยอกแล้วอยู่ตรงอยู่กับเขาอีกสองคืน
เอา
ประชดประชันเนี่ยประชดประชันขอบคุณครับอ่าจ้าจ้าจ้าเรียกเวลาหน่อยเนาะเดี๋ยวจะได้รับชมการแสดงกันต่อเก่งใจท่านผู้ชมที่นั่งรออยู่ด้วยนะครับ
อ่า
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยวถ้าจะ
เดี๋ยวถ่ายให้ข้างหลัง
จะถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายข้างหลังนะฮะโอเคขอบคุณนะ
คืนนี้เราจะอยู่ตรงนี้ยันตีสี่ตีห้านะครับ
อยู่ทำไมล่ะมึงไม่คิดจะกลับห้องไปนอนไปนอน
ก็วันนี้ซ้อมลิเกด้วยไงคุณเบล
อ๋อนี่ซ้อมลิเก
เออ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูเรื่องใหม่
เออ
เดี๋ยววันนี้เราซ้อมใหม่เลย
เออเรื่องใหม่เลยอ่ะ
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรื่องใหม่
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องนี้แหละ เล่นไปเถอะ
หลวงพ่อครับ
มาไหม
ช่วยผมด้วยได้ไหมครับ
เรื่องอะไรอะ
พอดีผมถูกฟันครับ
ถูกฟัน
ครับ
ถูกถูกฟัน
ครับถูกฟัน
ถูกฟันเหรอนะครั้งแรกเลยปะเนี่ย
ครั้งแรกครับ
มีเลือดไหม
มีครับ
สิบสิบ
ใช่
ครั้งแรกก็จะมีเลือดอย่างนี้ยแหละ แต่ครั้งต่อไปก็โล่งเองสบายเอง แล้วมันฟันตรงไหนอะ
มันฟังข้างหลังครับ
ฟันข้างหลัง
ใช่
นี่จัดเล่นท่ายากจะด้วย ฟันหลังข้างหน้าไม่ฟันแฮะ
มันฟันสองครั้งอ่ะ
สองครั้ง
ใช่
จันไรมีเบิ้ล
เดี๋ยวหลวงพ่อหมายถึงอะไรเนี่ย
ก็มันใช้มีดฟันมาล่ะ
ก็มีดฟันหลวงพ่อพูดกำกวมอ่ะ
ก็รู้แล้ว
โอ้โห
มันใช้มีดฟันแกมา
โอ้ยที่สุดจริงของมึงเนี่ยหลวงพ่อ
ทำไมอะ ฮะ
แต่มันติดกลิ่นนี้มาเลยถามจริงวะไม่วางไว้ให้ดีหลวงพ่อไม่เคยกินหรอว่าหมึกอ่ะ
เอาก่อนกินมันต้องดมก่อนจะได้อรรถรส
โอ้โห
อะไรอะโยมเป็นอะไรเนี่ย เออ นี่นี่นี่เอาอย่างนี้ ยุคนี้สมัยนี้มันน่ากลัว
ใช่
คือมันน่ากลัวมากเลย ตัดอกตัดใจบวชอยู่กับหลวงพ่อซะ
โอ้โห แล้วบวชมาดียังไงเลยจะให้ผมบวชอะ
ไอการบวชเนี่ยมันดีอยู่แล้วเชื่อผมนะจริง ๆ แล้วผมมันไม่ได้อยากบวชหรอกแต่ที่ผมบวชเนี่ยผมจำใจ
อ่า แล้วทำไมบวชอะ
ก็บ้านผมรวยในพัทยาเนี่ยใครจะมาเทียบผมได้
จริงป่ะ
พ่อกับแม่ผมเนี่ยเป็นอัครมหาเศรษฐี มีบ้านไม่รู้กี่หลังเป็นกี่หลังนาไม่รู้กี่ไร่เป็นกี่ไร่รถไม่รู้กี่คันเป็นกี่คันเอามากองรวมกันไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่อะ
โอ้โห
เออ พ่อกับแม่ตายไปสมบัติต้องเป็นของเราคนเดียว
อะ
แต่อยู่ไปอยู่มาไม่นานเฮ้ยพ่อกับแม่มีน้องโผล่มาคนว่ะ
โอ้โห
นึกในใจไอเด็กคนนี้ต้องมาแย่งสมบัติเราแน่
อืม
ผมก็เลยวางแผนเลย ถ้าแม่หลับเมื่อไหร่จะเอาไซยาไนด์ทาที่หัวนมแม่
เออ
ไอ้น้องโดดเนี่ยตายแน่นอนเลย
ตายดิ
สี่ทุ่มแม่หลับ ผมแอบเอายาไปทาที่หัวนมแม่
เออ
ตีสองเท่านั้นแหละแม่ร้องลั่นบ้านเลยช่วยแม่ด้วย ช่วยแม่ด้วย
ไอ้น้องคนเล็กเอาเขาแล้ว
พ่อตาย พ่อตาย พ่อตายท่าเนี้ยพ่อตาย
ตายท่าไหนนะ
ตายท่าอกแม่
อันตรายนะเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ย
น่ากลัว
เออไซยาไนด์ผมเคยดูข่าวมานะ
เออ นี่เรื่องจริง
มันอันตรายเรื่องพวกเนี้ย ไปไอ้นี่ไม่ได้เลยซีซัวมั่วตายจริงนะ
อันนี้ใช่
ไอ้เบลมึงอะระวังให้ดีนะเมียหมั่นไส้ไปทามึงไปดูดจะตายเอานะน้อง
ใคร
ตัวเองอะ
โอ้ยแก้วอะ
เออ
จะเอาใจยังไงทาที่หัวนม
ใช่
ไม่ตายหรอก
ทำไมอะ
ก็เวลานอนด้วยกันใช่ไหมล่ะแหมเจ้ายาทาที่หัวนม
เออ เออ
ยังไงผมก็ไม่ตาย เพราะ
ไม่จะไม่ตาย
เพราะเวลาไอ้แก้วนอนเนี่ยนมมันไขว้ไปอยู่ข้างหลัง
มันจะอะไรขนาดนั้นน่ะ
เอาเมียผมนี่แหละ
เออ ถามจริงเหรอพ่ออยู่กับเมียมาเคยทะเลาะกับเมียไหม
แก้วเหรอ
เออ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไป เมียผมเนี่ยอยู่กับผมมามีลูกสองคนแล้ว
เออ
มันไม่เคยด่าผมเลยอะ
ไม่เคยด่าสักคำเดียวอะ
เออ มันด่าแต่คนพ่อคนแม่กู ไม่เคยด่ากูเลยรอวันที่มันด่ากูอยู่เนี่ย แต่แปลกนะยุคนี้สมัยเนี่ยอันตรายแป๊บนึงของใคร
ของผม
ใคร ของกูไม่มีหรอกชอบแบบเนี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้แม่กูกู้บังได้ก่อน
ขอบคุณครับ
เจอกูแน่ เจอกูแน่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ๋อรู้แล้ว โอ้ยไอ้กูขอสักช่อได้ไหมกูจะไปเหมาตาคนนั้นว่ะ แล้วก็ออกทั้งคืนน่ะเมื่อไหร่จะหมดก็ไม่รู้
หลวงพ่อ
อะไร
ผมจะฝากเด็กไว้ให้หลวงพ่อเลี้ยงหน่อย
ไม่เป็นไร
โอ้โห เอาปลาหมึกไปไกลไปหลวงพ่อไป
ฉันเป็นผู้ทรงศีลฉันเลี้ยงได้
ฝากหน่อยนะ
เออ
เวลาเด็กโตก็ให้เด็กใส่แหวน แหวนที่เด็กเนี่ยมันติดตัวมาเผื่อผมไปเจอกันในภายภาคหน้า
รู้ อืม
ผมจะได้จำเด็กได้
ฉันเลี้ยงได้อยู่แล้วแค่เด็กคนเดียว
ใช่ฝากไว้ด้วยนะครับ
ผู้ชายอะเนาะ
ชายผู้ชาย
เด็กผู้ชายไง
ทำไมอะ
ก็ผู้ชายเห็นไหม
ก็อุ้มเด็กก็อุ้มให้มันดีหลวงพ่อไปอุ้มอะไร
ก็มือนี้ถือไม้มือนี้ประคองเด็กทำไมล่ะ ไม่พอใจมึงเอาไปเลี้ยงเองดิ
เฮ้ยเดี๋ยวหลวงพ่อลูกผมเป็นพระเอกนะเนี่ย
อะแล้วลูกกูจะเมื่อไหร่เรา เออ เลี้ยงไว้ให้อยู่แล้วล่ะ ฉันเป็นพระฉันเป็นผู้ทรงศีล
แล้วก็จะตุ้งสตางค์นะก็ซื้อนมซื้อนมให้เด็กไปก่อน อย่าไปเที่ยวสมุทรแล้วหลวงพ่อนะมาพัทยาด้วย
เออ ไม่เคยเที่ยว
อ่า
ไม่กล้าไปแล้ว
ทำไมอะ
เคยหัวแตกมารอบนึงแล้ว
หัวแตกทำไมหัวแตก
ไอ้ Walking Street อะไรนั่นแหละ
อ่า
ก็ไปดูเขาเปิดขวดไงนั่นโบ๊ะนี่ฝา
จริงเหรอ
โอ้ยแรงอัดมันเยอะ
ไปนะ
ไปไหนอะจะไปแก
ผมจะมาไปช่วยผู้หญิงอีกคนนึง
เอาดีๆกูเห็นนัดจะไปไหนกัน
ไปช่วยผู้หญิง ไม่ไหนอะ
เฮ้ย
ผมไม่สบายวันนี้ผมไม่ไป
อะไรอะเห็นจะไปตัดผมไงเห็นบอกอะไรกระซิบกันไม่โกนไม่โกนอะไรอะไปไหน
ก็ไม่โกทั่วไปไง
อ๋อไปกันคิว
เออไปนะ
เล่นดีๆ น้องเอสมีคนแอบชอบอยู่
ใครก็ชอบผมอะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันแอบอยู่ให้มึงวานไปเหมาแต่คนนั้นทีได้ไหมโชคดีโชคดี
ส่วนทางด้านบริการหลบหนีเข้ามาภายในวัด
โอ๊ยปวดท้องจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เจ้าพี่นะเจ้าพี่ ไหนว่าจะไม่ทิ้งกันไง โอ้ยวิ่งแนบเลย อยู่ที่ไหนเนี่ยฮะวัด ที่ไหนมีวัด ก็ต้องมีพระ ขอความช่วยเหลือก่อนดีกว่า ไปต่อไม่ไหวแล้ว โอ้ยพระ
เฮ้ยโฮ้ยชื่อไม่ให้เรียกกันเยอะแยะไม่เรียกหลวงพ่อหลวงพ่อก็เรียกไปดิเรียกเขาชื่อจริงเลยเรียกพระ ว่าไงโยม
โอ้ยช่วยด้วยเจ้าค่ะ
เป็นไรเล่า
ฉันปวดท้องเจ้าค่ะ
ปวดท้องก็ไปห้องน้ำสิ
เออไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ปวดท้องอะไร
ปวดท้องจะคลอดลูกเจ้าค่ะ
ปวดท้องจะคลอดลูกก็ไปโรงพยาบาลสิโยมนี่มันวัด
โอ้ยหลวงพ่อช่วยหน่อยเถอะนะเจ้าค่ะ ฉันไปต่อไม่ไหวแล้ว
เนี่ย คนเราเป็นอย่างเงี้ย เวลาทำไปทำกันนอกวัด เวลาออกจะมาออกในวัด เออถ้าทำกันในวัดพระจะได้ช่วยกันเต็มที่ ที่นี้จะมาขอความช่วยเหลือ
ช่วยหน่อยเถอะนะเจ้าค่ะ
ไหนไหนโยม มีเรื่องอะไรจ๊ะ โอ้โห
พอแล้วอย่ามาลองมาลอง
โยม
จะทำบุญไหม
โยมกลัวอะไรโยม
กลัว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 ผีเจ้าค่ะ
ผีที่ไหนแล้วกูพระเชื่อ
ฮะ
พระ
นี่พระเหรอเจ้าคะ
ผีอะไรจะมาเหมือนศรรามอเนกลาภอย่างนี้
โอ้โห เอาตรงไหนไปเปรียบเนี่ย
คู่แข่งกับศรรามอเนกลาภ
ชื่ออะไร
ขจัดคาบอเนกประสงค์ สนใจเอาไปล้างห้องน้ำบ้านโยมไหม
ไม่เอาจ้ะ
อ่าไปไปไป
เดี๋ยวเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อะไร
ลุกไม่ไหวเจ้า
อีตอนทำไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ยช่วยหน่อยเถอะนะเจ้าค่ะ
เอามามามาเออ แหม่มือนิ่มเหมือนกันนะเนี่ยโยมเนี่ย
อาบน้ำแม่ใช่น้ำนมเจ้าค่ะ
อืมโยมอย่าบีบโยมอย่าไม่ โยมอย่าจับธรรมดาอย่าบีบมือโยม
เอาก็อีฉันปวดท้องเจ้าค่ะ
เอ้ย โอ้ยมันอ่อนไหวโยม
โอ้โห ถึงจะอ่อนไหวขนาดนี้เลยเหรอเจ้าค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ บวชมานานไง ไม่เคยโดนตัวไง
อื้อหือไม่เจอนาน
โยมแล้วผัวไม่มาเหรอ
หลวงพ่อ
ทำไมจ๊ะ
อย่าพูดถึงผัวนะเจ้าค่ะ
เป็นไงเรา
พูดแล้วก็น้อยใจ
เป็นไรจ๊ะ
ผัวทิ้งเจ้าค่ะ
ผัวทิ้ง ไอ้งามไส้เมียสวยขนาดนี้มึงยังทิ้งได้ นี่โยมมีผัวใหม่ไปชดแม่มเลย
จริงเหรอเจ้าคะ
เอาดีดิเราต้องมีผัวให้มันอิจฉาเล่น มีผัวในเครื่องแบบเลยโยม
ในเครื่องแบบตำรวจ
ไม่เอา
ทหาร
ไม่เอา
เอ่อ นายกอบต
เขาไม่มีเวลาให้เราหรอก
แล้วต้องมีแบบไหนเจ้าคะ
พระนี่ไง
โอ้โห
นี่ในเครื่องแบบไม่เคยเปลี่ยนเลย
ไม่เอาอะหนูไม่อยากบาป
ไม่บาปหรอก
ไม่เอาอะเจ้าค่ะ
หยอกหยอกฉันพูดเล่นไปไป
โอ้ยหลวงพ่อช่วยฉันด้วยนะเจ้าค่ะ
อืม
โอ้โห
มือนิ่ม อืมเออโอเค
ทำไมมันชันอย่างนี้เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เอาแล้วครับ ค่อยๆประคองไป
ค่อยโยม
เดินให้ดีระวังลื่นไอ้หนู
ระวังโยม โยมระวัง
โอ๊ยโอ้ยหลวงพ่อ โอ้ยหมดเลย
ใช่ กูต้องพูดว่าหมดเลย
ก็หลวงพ่อทำไมพูดมาแบบนั้นล่ะเจ้าคะ
กลัวโยมจะล้มไง
โอ้โห
ฉันไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ช่วย
ไว้ใจหลวงพ่อได้ไหมเนี่ยเจ้าคะ
ได้ที่อุ๊ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อ
จ๋า
อีฉันหายแล้วเจ้าค่ะ
อ้าวหายแล้วไง
ใช่เจ้าค่ะ
โอ้ยดีเลยถ้าหายแล้วไปโรงพยาบาลเลย
ตรงไหนเจ้าคะ
ไม่รู้มันการขามาฉันก็หลง
อ้าวโอ้หลวงพ่อเนี่ย
ไม่ใช่คนแถวนี้นี่
ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามคนข้างหน้าเอาแล้วกันเจ้าค่ะ
อย่าไปถามมั่วซั่วนะ
ทำไมล่ะ
ก็บอกรปภบอกรถลิเกรถลิเก
ทำไมล่ะเจ้าคะ
นู่นกูจอดแม่งโรงเรียนนู่น เดินเข้ามาเป็นกิโลเลย
ไปสักไกลเลย
ไปไปโชคดีนะ
ดิฉันกราบลาเจ้าค่ะ
โชคดี นี่นี่นี่ตังตังน่ะ ใช้ไหมโยม
ทำไมเจ้าคะ
หวานไปสอยดาวไว้ทีเจ้
หลวงพ่อก็ใช้ตังค์หลวงพ่อสิ
ไม่เอาหรอกฉันจะเก็บไว้ส่งบัง
โอ้โหโอ้โห
เอาแล้วครับ
โอ้โหไม่ใช่โยมโยม
ว้าวโอ้ย
โอ้เอากูเนี่ยสมควร ร้องโยมโยมช่วยฉันก่อน โยม
ว่าโอ้ยโอ้ยนี่แม่ปวดจนเหงื่อไหลแม่ปวดแทบสิ้นเสียงสั่งปวดแทบใจจะหลุดปวดเสียจนสุดโอ๊ยกำลัง
เฮ้ยเอาแล้ว
และแล้วพบกับน้องนัท
และแล้วหลวงพ่อก็มรณภาพคาที่
ผาผูกคอตาย
เออ
ตายไหนแล้วมันดึงกู ช่วยเอามือมันออกก่อน
ปล่อยก่อนได้ไหมเธอ
โอ้ยถ้าตายจริงแล้วเนี่ยอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวผมมารับรางวัลแป๊บ
ไปไหนอะ
รับรางวัลครับ
เออ โชคดี มีรางวีรางวัลกับเขาด้วยเว้ย เออ ดีแล้วดีแล้วมาทำอะไรเนี่ย
เอาก็ขาทำไรหรอก
เขาคลอดลูก
พอลูกใช่ไหม ดีเลยฉันเอาเด็กมาส่ง
เออ ตัวอะไรเนี่ย
ตัวส่งเด็ก
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาส่งเด็กกันอย่างนี้แล้ว
เขาส่งกันแบบนี้เราก็เรียกว่า ส่งแบบ Delivery
โอ้ยเดลิเวอรี่
ครับผมแบบเซเว่นเลย
เหมือนไลมงไลแมนกันเนาะ
ถูกต้อง
เออเอาเอาเอา
ไอ้เดี๋ยวขอถามได้หน่อยดิ
ว่าไง
ตีเป็นตัวเลขได้ไหมผมฝันน่ะ
อ๋อฝัน
ครับผม
โหเนี่ยมีคนล้อเลขกูเยอะเลยเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
เออไหนมึงลองดิ ฝันว่าไง
เมื่อคืนน่ะฝันเห็นแมว
ฝันเห็นแมว
ครับ
แมวนี่ต้องตีห้า
แมวห้า
เออ
แล้วผมฝันเห็นหมาด้วย
หมานี่ตีหกเลย
แมวห้าหมาหก
ครับผม
แล้วถ้างูเลื้อยเข้าบ้านล่ะ
งูเลื้อยเข้าบ้านงูนี่ต้องตีหนึ่ง งูตีหนึ่งเลย
แล้วแกไปสู้ตีเลยมันไม่ตีงูอ่ะ งูมันฉกตายเลยนะ
อันนี้เคยโดนผ้ากระทืบไหม
หยอกเล่นหยอกเล่น
เออเฮ้ยเฮ้ยแต่งวดนี้เอาไปเลย
อันงวดนี้เอาไปเลยนี่อย่างคนที่เตรียมถ่ายแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยแสดงว่าแม่นจริง
ห้าหกงวดแล้ว
อืม
เออ
เลขอะไร
สามเจ็ดเก้า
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 วะ
สองตัวไปเลยหกสี่
หกสี่
เดี๋ยวกูเล่นด้วย
จริงไหมเนี่ย
สาลาโตดโอ้โหโบดเต็ง
ก็
หอและคังวิ่ง
และถ้าไม่ถูกอ่ะ
ก็กะว่าจะทุดงแล้วล่ะวะไม่มีวัดอยู่ไง
โอ้ยไม่เอาแล้ว
ฝากของไปเก็บด้วย
เอาได้ได้ได้
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
เออ จะไปไหนแล้ว
มึงดูเขาเรียกกูดิ เออหลวงพี่รับรางวัลก่อนรับปัจจัยก่อนถอยหลังนิดนึงครับ
อ๋อ อ๋อรอ จ้าเร็วๆจ้า
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อาอย่าลืมให้พรด้วย อย่าลืมให้พร
ครับ
อ่าให้พรด้วย
เอาให้พรเขาหน่อย
มาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาให้พรด้วยเลย
จ้ารักจ้าอภิวาทนาทีเลสนิจวยพุทธาปเจนวยจะตารวย อายุวันรวยสุขวยพระรวยสาธุ
อันนี้มีในบทด้วยใช่ไหม
มีมีมีพาลิเก
โอเค แล้วจะไปทำอะไรเขาล่ะฉันไปก่อน
เออ ไม่ได้ทำโชคดี
ครับผม
อะโยมนี่โยมได้ลูกแล้ว ลูกชายจ้ะลูกชายโยม
โอ้ยได้ลูกชายด้วยเหรอเจ้าค่ะหลวงพ่อ
นี่อย่าหาว่าฉันละลาบละลวงนะโยมเป็นใครมาจากไหนจ๊ะเนี่ย
คือว่าดิฉันมีชื่อว่าศรีวิกาเจ้าค่ะ
ศรีวิกา
ดิฉันเป็นเมียเจ้าเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เป็นเมียเจ้าเมืองนี้หรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
แสดงว่าโยมต้องเป็นเมียขององค์ทรงบดินทร์
ใช่แล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เอาแล้วโยมมาคลอดลูกที่นี่ได้ยังไงเนี่ยโยม
คือว่าตอนนี้เนี่ยในเมืองเกิดเรื่องวุ่นวาย
จ้า
เกิดศึกเกิดสงคราม ดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปไหน ก็เลยหนีมาที่นี่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เอาอย่างนี้ในเมื่อโยมได้รับความเดือดร้อนมีอะไรให้อาตมาช่วยเหลือไหม
เอ่อ ถ้าหากว่าอีฉันจะเอาลูกไปด้วย ก็เกรงว่าจะลำบาก ไม่รู้ว่าตอนนี้ภายในเมืองเนี่ยศึกสงครามสงบดีหรือยังเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อืม
ถ้าว่าหลวงพ่อไม่ว่าอะไร อีฉันอยากจะฝากลูก ให้หลวงพ่อช่วยดูแลแทนหน่อยได้ไหมเจ้าคะ
ฝากอีกแล้วเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ ฝากก่อนได้ไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ่า รกคนดีกว่ารกญาติเดี๋ยวฉันเลี้ยงไว้ให้ เออ และสอบถามโยมหน่อยแล้วขนมขนมเนี่ยเอายังไงล่ะทีเนี้ย
เรื่องค่านมค่าแพมเพิร์สเนี่ยหลวงพ่อไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเจ้าค่ะ
โอ้ยโล่งใจเมื่อ
เดี๋ยวอีฉันส่งเสียให้เจ้าค่ะ
เมื่อไหร่จ๊ะ
ยี่สิบปี
เฮ้ย อีกยี่สิบปีจะเอาขนมมาส่ง
ใช่เจ้าค่ะ
หลวงพ่อไม่ต้องจำนำโบสถ์ซื้อนมให้เด็กเลยไงเชียว
หลวงพ่อช่วยก่อนเถอะนะเจ้าค่ะ
อะเดี๋ยวหลวงพ่อเลี้ยงไว้ให้แล้วโยมก็มารับ ลูกกลับนิยมนะ
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
โชคดีโชคดี
ดิฉันกราบลาเจ้าค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะโยม
ฝากด้วยนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะอืมไอ้หนูเห็นไหมเนี่ยลูกอืมแม่เขาไปแล้วลูกอืมเป็นไงลูก แน่นปัก เงียบเงียบเงียบ เงียบ เงียบเลย บอกให้เงียบไปเอาโอ้ยปอกปอกเงียบเสียงแห้งแล้วเนี่ยเฮ้ยเด็กสองคนนี้ไม่ได้ร้องแล้วเด็กที่ไหนมันร้องวะโอ้โหอยู่ในย่ามอีกสองคน
โอ้โห
เยอะไปหมดเลยใครก็ไม่รู้ฝากเอาไว้อะเดี๋ยวจะแจงให้ฟังทีละคนเลย คนนี้ไม่ใช่ใคร พระเอกปริญญาม้าทองคำพระเอกศรรามอเนกลาภหัวหน้าของฉันเอง คนนี้เขากำลังหล่อ ฝากซิงเกิลใหม่ไว้ด้วยเพลงพวงมาลัยฟังกันได้แล้วใน YouTube ตอนนี้ อันนี้พระเอกศรราม อันนี้พระเอกคิ้วหนาตาโตพระเอก ย่องจิ๊กจิ๊กน้องบิ๊กอเนกลาภฉายาเขาย่องจิ๊กจิ๊กบิ๊กอเนกลาภรู้จักเปล่าบิ๊กพี่ชายเบลอะรู้จักเปล่าไอ้เบลที่มันหล่อๆอะเออนั่นแหละบิ๊กอะไอ้บิ๊กผัวอีหมวยอะ
เฮ้ย
ด่ากูเหรอไอ้ใจเออฮะยังไง
แต่นี่กูจะฟ้องเมียมึงคืนนี้มึงกับว่าตาจะไปเที่ยวนิโก้
นิโก ทีมึงไปเที่ยวเปรูกูยังไม่ว่าเลย
ว้าวว้าวว้าว
อย่า ฮะมึงนัดกับเพื่อนๆจะไปแหลมบาลีไฮทำไม
ว้าวไปหาพ่อมึงอ่ะว้าวว้าว
เออเออโอเค กูไม่ด่ามึงเลยบิ๊กน่าน่าเสียเยอะนี่ดาวตลกที่หล่อเหลาเต๋าจำปะหล่อ อันนี้ดาวตลกหน้าประหลาดน้องบาสหรืออาทิตย์ส่องแสง อ่ะ ไปอยู่กับหลวงพ่อ เดี๋ยวจะไปเลี้ยงเอง
ด้วยความที่สงสารเด็กหลวงพ่อจึงเลี้ยงเด็กทุกคนไว้ในวันแห่งนี้ครับติดตามชมกันท้องเรื่องวิวาห์อลเวงต่อไปครับ
จะว่าเรื่องเวียงขอเลี้ยงไว้ให้เองอาศัยข้าววัด ไม่คิดแข่งข้อ หลวงพ่อไม่ขัด ไม่อึดไม่อัด อุ้มโอ เชิญท่านมาเช็ค นี่เด็กผู้ชายปุบปับผ่านไปหลายปี เล่นเร็วทันใจ ไว้ดัวจีไม่มัวรอรีทะโล ปรบมือให้ดังชัดเจนเพื่อเป็นแรงใจ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ จะให้กระตัวพึ่งชายออกโชว์เดี๋ยวเจอกันใหม่โยม
และสำหรับชา.